แม็กหน่อยจ้า ขอบคุณทั้งคู่ขอบคุณค่ะคุณคันเชิญข้างในเลยนะคะคนข้างในนะคะมาและอีกสามหนุ่มหล่อนะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับต้นนคินและโฟกค่ะ นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามหนุ่มนะคะเชิญด้านบนเลยค่ะนี่โชว์ความหล่อแล้วก็ให้พี่ๆเก็บภาพกันสักนิดนึงสวัสดีค่ะ นี่ แบตไทยใกล้จะหมดแล้วบ้างเอ่ย นี่ต่อมาค่ะมาด้วยสามสามดาวรุ่งผู้ทรงอิทธิพลของเรานะคะก้อยนัตตี้และบอสค่ะ และขอบคุณทั้งสามหนุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ก้อยนัตตี้นะคะและบอสของเรานะจ๊ะ นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามคนนะคะนี่ดรีมไปไหนเอ่ย ติดแฟนโอ้โห อ่าเดี๋ยวสักสามคนถ่ายรูปตรงกลางหน่อยค่ะนี่วันนี้บอสมาเป็น เป็นตัวแทนละกัน นี่ อ่าพี่ก้อยดูผมนะจ๊ะนี่ เป็นไง สวยใช่ไหมพี่